คอนแทคสุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย
ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ อาการแสบตาคันตาก็หายไปเลย
พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น ชัดขึ้น มันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้น
แล้วกล่องครึ่งได้มั้งทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
คุณแม่บอกว่าไม่ต้องหาหมอแล้วนะคะ ทานดีคอนแทคแล้ว
ชื่อปัญญภพพันคูอายุ 54 ปี เมื่อก่อนจะแสบตาคันตาระคายเคืองตา บางทีก็มีวุ้นออกมาไหลอยู่ในดวงตานะครับ ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ อาการแสบตาคันตาก็หายไปเลย ตอนนี้อาการมองเห็นดีขึ้นมากเลย แพ้แสงไม่มีแล้วครับ ไม่เป็นแล้วครับ มั่นใจครับว่าดีคอนแทคทานแล้วบำรุงสายตาทำให้สายตาของผมหายจากอาการแสบคัน และผมก็จะทานต่อไปเพื่อบำรุงสายตาของผม
นี่ป้าป้อมนะคะ เป็นต้อกระจกค่ะ คือก็ตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยตลอด มันก็ยังไม่หาย เขาก็ให้น้ำตาเทียมมาหยอด มันก็ไม่มีอะไรที่ดีขึ้น เขาก็บอกผู้สูงวัยมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ คุณป้าก็มาดูทีวี ก็ได้เห็นดีคอนแทค เขาก็บอกว่าผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรเงี้ย ก็เลยสั่งมาทาน พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น
คุณป้าได้ทานไป1กล่องแรกนะคะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะคุณป้า
ก็รู้สึกชัดขึ้น มันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้น
ก็หลังจากที่ทานดีคอนแทคไป1กล่องแรกนะคะ ไปพบแพทย์ก็ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ แพ้แสงตาพร่ามัว ความดันลูกตาก็ลดลงเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ
ชื่อนางวิจิตรค่ะก่อนนี้ก็ตามันฟางฟางมัวมัวแพ้แสงสว่าง ตอนนี้ค่อยชั่วแล้วค่ะ ตารู้สึกสบายค่ะ
คุณแม่ทานไปกี่กล่องคะ
แล้วกล่องครึ่งได้มั้งทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
คุณแม่บอกว่าไม่ต้องหาหมอแล้วนะคะ ทานดีคอนแทคแล้ว
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี D-Contact สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น D-Contact ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ D-Contact ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วย D-Contact